ถ้าใช้รถก็ควรจะใช้น้ำมันไร้สารตะกั่วด้วย แล้วก็อย่าขับรถซิ่งโดยไม่จำเป็น แค่นี้ก็ช่วยลดโลกร้อนได้เยอะแล้วล่ะ
ว่าแต่ทำไมป่านนี้ท็อปยังไม่มาอีกล่ะไหนบอกว่าจะเอาโดนัทมาส่งภายในยี่สิบนาทีไงนี่เป็นชั่วโมงแล้วนะยังไม่มาเลย
กินพายไก่ฝีมือมิ้นรองท้องก่อนก็ได้นะพี่ทีน มิ้นกำลังอบอยู่ เดี๋ยวก็สุกแล้วล่ะ
อย่าเลยทีน ยอมทนหิวดีกว่าท้องเสียเพราะขนมฝีมือยายมิ้น
พี่เร็ว นี่พี่เร็วเป็นพี่ชายแท้ๆของมิ้นหรือเปล่าเนี่ย จะชมน้องสักหน่อยก็ไม่เคย น้อยใจนะเนี่ย รู้ไหม
ผิดตรงไหนก็พี่พูดความจริงนี่นะ แต่อย่างน้อยข้าวเปล่าที่มิ้นหุงก็อร่อยนะ
เฮ้ย พี่เร็ว
หืมกลิ่นอะไรไม่ไหม้อ่ะเหมือนมาจากในครัวนะ
เฮ้ยตายแล้วพายไก่ของมิ้นเฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวพี่จัดการเอง ย่า
พายไก่ของมิ้นดำปีเลย
ฮะฮะพายไก่หรือพายเขม่านะมิ้นอย่างกับไปโดนถ้อยเสียพ่นควันใส่แน่
น้อยพี่เร็ว จะหนีไปไหน นี่เฮ้ย เฮ้ย ทุกคนแย่แล้ว พวกดาร์กเดมอนออกมาอาละวาดอีกแล้วล่ะ ดูในทีวีสิ
โอ้ยแย่แล้วหนีแล้วเข้าหายใจไม่ออก
แย่แล้ว
ยี่พวกดาร์กเดมอน
เกิดอะไรขึ้นเนี่ยเหมือนถูกเขม่าวควันเคลือบตัวเอาไว้เลย
เขม่าวพวกนี้มีพิษ ดูสิ ทุกคนเหมือนถูกดูดพลังไปจนหมดเลย
แล้วท็อปอยู่ที่ไหนล่ะเนี่ย ฮะท็อป พี่ๆคะท็อปอยู่ทางนี้
อ๋อ
หน่อยให้อภัยไม่ได้
จะเอ๋ริวจิไฟ
ริวจิไฟ คราวนี้ข้าไม่มีทางแพ้พวกแกอีกแน่ เตรียมตัวไปนอนเล่นในหลุมซะเถอะกิกกี้จัดการพวกมันซะ
ปลดผนึก
ผนึกเพลิงพิโรธ
เพลิงพิโรธริวจิเรด
ผนึกวายุโหม ปลดผนึก วายุโหมริวจิกรีน ผนึกเกลียวคลื่นทะเลลึก
ปลดผนึก
เกลียวคลื่นทะเลลึกริวจิบลู
ผนึกปัตตภีกัมปนาท
ปลดผนึก
ปัตตภีกัมปนาทริวจิเยลโล่
ผนึกพฤกษาพริ้วไหว
ปลดผนึก พฤกษาพริ้วไหวริวจิพิง
พวกเราคือริวจิไฟ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ริวจิเบลด
ดราก้อนบลัส
พลังมังกรพระสุธา เฮ้ยพวกกิกกี้ไม่ได้เรื่องปีศาจท่อไอเสียจัดการพวกริวจิไฟเดี๋ยวนี้
รอคำสั่งมานานแล้ว <laughs> นี่ <laughs> ยิงไม่กี่นัดเองกระเด็นไปโดนแผลซะแล้วอ่อนหัดจริงๆพวกริวจิไฟเอ๋ย
ไม่ยอมแพ้หรอกนะพลังเพลิงพิโรธ
นี่แน่สวนออกไป
ยา
พี่ริวพี่
ไหวหรือเปล่าริว
ไม่ต้องห่วงแค่นี้ไม่ทำให้ฉันตายง่ายๆหรอก
ปีศาจท่อไอเสียจัดการดูดพลังของพวกมันมาให้หมด
แสบจมูกไปหมดแล้ว
ใช่ ใช่ ภูมิแพ้กำเริบอีกแล้ว
<laughs> เป็นยังไงล่ะริวจิไฟหมดแรงแล้วล่ะสิยิ่งพวกแกสูดเขม่าวพิษเข้าไปก็จะยิ่งหมดพลังไปเรื่อยๆเตรียมตัวตายได้แล้วริวจิไฟ
บี้ซะ ง่าย รถอะไรมาจากไหนเนี่ย
ดราก้อนเรส
ชาร์คเบรกเกอร์
หน่อยมาขัดจังหวะจนได้เกือบจะจัดการริวจิไฟได้อยู่แล้วเชียว เฮ้ย
มาได้จังหวะอีกแล้วดราก้อนเรสลูกพ่อขอบใจนะ
ขอบใจมากนะชาร์คเบรกเกอร์ เอาล่ะแต่เวลาจัดการปีศาจแล้ว
ยาดราก้อนเรสชูเตอร์
เฮ้ย
ทีนี้ก็ถึงตา Shark Breaker Bomb
ไม่มีรถกับเขาบ้างให้มารู้ไป
Yes สุดยอดไปเลย Dragon Race Shark Breaker
ปีศาจท่อไอเสีย รีบยิงพวกริจิไฟกลับบ้างสิปล่อยให้พวกมันโจมตีฝ่ายเดียวอยู่ได้
ขอขอรับท่านแม่ทัพยา หุยปืนของข้าพัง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 ไปแล้ว
Dragon Race Destroyer
ยา มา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 ไม่หมดแล้ว
Shark Breaker
Shark Breaker
Double Shoot
Double Shoot
Dragon Blast Twin Power
Dragon Blast Twin Power
อา มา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 ไม่ ข้าต้องไม่ตาย
เฮ้ย ริวจิไฟ คราวนี้ถึงต้องตายข้าก็ต้องเอาชนะพวกแกให้ได้ตายซะเถอะริวจิไฟกงจักรไบซัน กงจักรไบซัน
เฮ้ยฮะ
เฮ้ย เฮ้ย หลบเก่งนี่แต่คราวนี้หลบไม่พ้นแน่พลังไบซัน Face Attack ย่า
พลังอะไรกันเนี่ย
พวกเราไม่ยอมแพ้หรอกยังไงต้องเอาชนะแกให้ได้ไบซันปากดีนักนะงั้นเจอไฟมรณะของข้าหน่อยเป็นไง ย่า